ใครกันน่ะ ทำไมท่านประธานรับโทรศัพท์แล้วก็ยิ้มล่ะ แถมยังให้หยุดประชุมกลางคันซะด้วยอะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ใช่ค่ะ ฉันอยากจะโทรมาขอโทษคุณจริงๆ
โทรมาขอโทษแค่นี้เหรอ ผมว่ายังไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่นะ
ถ้างั้นฉันขอเลี้ยงข้าวคุณได้ไหมคะ
ได้สิ แถวบริษัทผมมีร้านอาหารอร่อยๆอยู่นะ เดี๋ยวผมให้คนไปจองโต๊ะ คุณมาได้เลย
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันออกไปเลย แล้วเจอกันนะคะ <sighs> คุยกับเขาแบบนี้ฉันเหงื่อแตกไปหมดแล้ว นี่ฉันต้องเป็นเกียรติขนาดไหนเนี่ย ถึงจะได้เพิ่มคุณเฉียวเป็นเพื่อน ไหนขอแอบดูไทม์ไลน์ของเขาหน่อยสิ ว่าโพสต์อะไรบ้าง รูปนี้ ทำไมคุณเฉียวถึงเอามาโพสต์เองแบบนี้ล่ะ มันก็เป็นความจริงไม่ใช่เหรอ เขาไปร่วมงานวันเกิดเธอ ก็เพราะเห็นแก่หน้าของคุณปู่ไง นี่เขาเซฟรูปเอาไว้เองเลยนะเนี่ย แถมยังโพสต์ในไทม์ไลน์รูปเดียวอีกด้วยนะ ใจเย็นก่อน เย็นไว้
สวัสดีครับคุณเหลียง คุณเฉียวรอคุณอยู่ในห้อง วี ไอ พี แล้วล่ะครับ ทางนี้ครับ คุณเฉียวครับ คุณเหลียงมาถึงแล้วครับ อืม
ขอโทษด้วยนะคะคุณเฉียว ฉันมาช้าไปหน่อย
ไม่เป็นไรครับ บริษัทผมอยู่ใกล้แค่นี้เองก็เลยมาเร็วไปหน่อย
คุณเฉียว เรื่องโพสต์นั่นฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะ
ทำไมต้องขอโทษด้วยล่ะครับ
ผู้ชายคนนี้เป็นอะไรกันเนี่ย ทำไมฉันตื่นเต้นขนาดนี้ แล้วยังมาแกล้งฉันอีกงั้นเหรอ
ผมสืบมาแล้วล่ะ คนที่ด่าคุณในโซเชียลคือคนจากตระกูลจี้ เป็นคนโพสต์รูปนั้นขึ้นไป แต่อย่าว่านะ ถ่ายรูปได้สวยมากเลย ผมก็เลยเอาไปโพสต์ในไทม์ไลน์บ้าง
ที่แท้เขาก็แค่แชร์โพสต์ไปอย่างนั้นเอง ไม่ได้เป็นเหมือนที่ฉันคิดสักหน่อย แต่คุณบอกว่าการที่ฉันโทรมาขอโทษ มันดูไม่จริงใจไม่ใช่เหรอคะ
ผมจะพาคุณไปเยี่ยมชมบริษัทผม ถือว่าเป็นการชดเชยไง ดีไหมล่ะ คุณก็ต้องเข้าไปทำงานที่บริษัทคุณเร็วๆนี้แล้วนี่นา
ไม่มีปัญหาค่ะ เฉียวจื่อกรุ๊ป
ท่านประธานพาผู้หญิงเข้ามาในบริษัทงั้นเหรอ ผู้หญิงคนนั้นคือคนที่เป็นข่าวกับท่านประธานใช่ไหมอะ แม่เจ้าเหมาะสมกันมากๆเลย ผู้หญิงคนนั้นสวยกว่าในรูปอีกนะ สวยแบบโคตรสวยเลย ทุกคน ทำไมพูดอะไรเสียงดังจนต้องทำให้ฉันได้ยินด้วยล่ะเนี่ย สวัสดีครับคุณเฉียว คุณเหลียง ผมมีงานต้องเคลียร์นิดหน่อย หยุนฉี เดี๋ยวผมให้หลัวผู้พาคุณไปเดินชมบริษัทนะ ถ้าเกิดว่าเดินจนเมื่อยแล้วก็มาพักที่ห้องทำงานผมก่อนก็ได้ ไม่มีปัญหาครับคุณเฉียว
งั้นรบกวนคุณผู้ช่วยหลัวด้วยนะคะ
คุณเหลียงอยากไปชมแผนกไหนก่อนดีล่ะครับ
ฉันอยากไปชมฝ่ายสินค้าก่อนค่ะ ไม่ทราบว่าสะดวกไหมคะ
ถ้าเกิดว่าให้คนนอกเข้ามาชมบริษัท ที่แรกที่เขาอยากจะไปก็น่าจะเป็นฝ่ายบริหารหรือไม่ก็ฝ่ายเทคโนโลยี ส่วนฝ่ายสินค้าเนี่ย เธอเป็นคนแรกเลยนะที่อยากจะไปดู ในเมื่อท่านประธานอยากให้ผมพาคุณไปชมบริษัท ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็สามารถไปได้ทั้งหมดเลยครับ ส่วนสินค้าไม่ได้เป็นหัวใจของบริษัท แต่ก็สามารถเรียนรู้จากที่นั่นได้ไม่น้อยเลยล่ะ คุณเหลียงไม่ได้เหมือนจากที่ข่าวเขาลือกันเลยนี่นา เธอดูท่าทางตั้งใจเรียนออก ห้องทำงานของท่านประธาน คุณเหลียงครับ ใกล้จะสามโมงแล้ว เดี๋ยวก็ได้เวลาน้ำชาแล้วล่ะครับ คุณนั่งพักที่ห้องประธานก่อนก็แล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ ตอนเที่ยวที่กินข้าวกับคุณเฉียว เขาก็เป็นคนเลี้ยง ตอนนี้ก็ยังพาฉันมาเยี่ยมชมบริษัทอีก นี่ฉันติดหนี้เขาหลายทางแล้วนะเนี่ย เฉียวหยูโม่